สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะ เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับ เพราะว่าเกม ลาลิก้าสเปนวันนี้กลับมาแล้วนะครับ ผมจะ เอ่อเลือกคู่ระหว่าง เรอัลเบติสเจอกับ เซบีย่านี่แหละ มาวิเคราะห์วิจารณ์กันเตะที่เซบีย่านะครับ ดาร์บี้แมตช์แห่งแคว้นอันดาลูเซียครับเขาใช้เกมนี้เป็นการ restart ของบอลสเปนนะครับ น่าสนใจมากๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ พลาดไม่ได้ อันนี้เนี่ยคือ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาครับ ผมแนะนำนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วคุณจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ทันทีเลยนะครับ ในกลุ่ม ติดตามทีเด็ดผมได้ทุกวันนะครับ ทุกวันเลย คืออย่างนี้ ตอนนี้เว็บเขากำลังใจดีมีโปรโมชั่น คือ แค่สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เข้ากลุ่ม V แล้ว ผมจะบอกให้ในกลุ่ม V ผมแจกเบอร์ตองทุกวันนะ อย่างเมื่อวานนะครับ เบอร์ตองบาเนกออสตราวา กินสบายๆนะครับ อ่า happy นะ ฉะนั้นเนี่ย เข้ามาในกลุ่มแล้วยังไงผมฝากอีกเรื่องหนึ่ง สมัครกับเว็บ เอฟ เอ็ม เก้าเก้า Bet ด้วยนะครับ ขอ ขอให้ลองดูต่อให้คุณมีเว็บที่ใช้งานที่เชียร์อยู่แล้ว แต่ผมเชื่อเลยว่ามันต้องลองไปเรื่อยๆคนเราเป็นนักเล่นนะ แล้วคุณจะรู้ว่าเว็บนี้เหมาะกับคุณมากๆ คือมันดีจริงๆ การเงินปลอดภัย รวดเร็วระบบ โอ้โห เรื่องของการโอนการอะไร ไม่มีที่ติเลยครับ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็คือสามารถบอกในกลุ่ม วี ไอ พี ได้เลย ฉะนั้นเนี่ยมันเลยแบบ มันเลยปลอดภัยไง แล้วก็เขามีโบนัสยอดฝาก มีโบนัสยอดเสียให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าเก้า Bet หรือถ้าอยาก add ไลน์ไปสมัครกับเว็บโดยตรง add ไลน์ได้เลยนะครับ at เอฟ เอ็ม เก้าเก้า bet นะครับ แต่ว่าทางที่ง่ายที่สุด ขั้นแรกสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเลยครับ มาที่เกมลาลิก้านัดกลับมา restart กันวันนี้นะครับ เซบีย่าอันดับสามครับ ส่วนเรอัลเบติสเนี่ยอันดับสิบสอง แน่นอนว่า อันดับของเซบีย่าชัดเจนกว่าในเรื่องของการลุ้นนะครับ พวกเขามีลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกเต็มตัวนะครับ คือหนึ่งกับสองต้องปล่อยนะ มันเป็นบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดแน่ๆ ทีนี้ปัญหาคือทีมที่ตามมาเนี่ยนะครับ โซเซดาด เคตาเฟ่ แอตมาดริด บาเลนเซีย พวกนี้คือแต้มกำลังแบบ โอ้โห เบียดกันมากๆนะครับ ฉะนั้นเซบีย่า ทุกนัดต่อจากเนี้ย สำคัญโดยเฉพาะนัดเนี้ยนะครับ แต่ว่า มีปัญหาเล็กน้อยนะครับลูคัสโอคัมโปส ตัวนี้เจ็บกล้ามเนื้อ ถ้าลงได้นะครับผมก็เชื่อว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือก่อนก่อนจะพักเบรกโควิดไป เขาเป็นคนที่กำลังเล่นดี ในขณะที่ ตัวอื่นผมว่ายังไม่ค่อยดุนะแม้ว่าจะเป็นซูโซ่เป็นซีมเดยองพวกนี้แต่ผมมองว่าผ่านจุดที่ดีสุดมาหมดแล้วนะครับ เบติสเนี่ย มาเยือนด้วยความที่ แรงจูงใจมัน มันต่างกันชัดเจนนะในเรื่องของสถานการณ์แต่ผมเชื่อเลยว่าเบติสเน้นนะครับคือถ้าใครที่เคยดู Derby Match ของแคว้นอันดาลูเซียจะเข้าใจ feel ว่ามันเดือดแค่ไหนแล้วผมเชื่อเลยวันนี้ต่อให้ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว เบติสก็เน้นครับแล้วตัวของเบติส ข้อดีคือมัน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 มีทีเด็ดโต้ได้ อย่างพวกนาบิลเฟคีโคกินซานเชสเซคิโอกานาเลส นะครับบอคาอิเกลเซียสหรือว่าลอเรนโมรอนนะครับ เพราะนั้นมองว่า เรทที่เปิดให้เซบีย่าต่อ ศูนย์จุดห้า ในตอนนี้นะครับ บังคับชนะครับผมมองว่าหน้ามันแคบไปเชียร์ เรอัลเบติสดีกว่าวันนี้ครับผมชอบ เรอัลเบติสนะกับฟุตบอลลาลิก้านะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ